ฮือฮาหนักมาก เสกโลโซลงภาพพ่อแม่ลูกที่รอคอย ทำเอาแฟนๆร็อกเกอร์ดังเสกโลโซพร้อมใจกันคอมเมนต์และกดไลค์แบบรัวๆ เมื่อเพจเสกโลโซได้โพสต์รูปภาพที่หลายคนรอคอยมานานแสนนาน ซึ่งเป็นรูปของเสกโลโซ กานต์วิภากรและน้องเสือลูกชายคนโต ที่นั่งอยู่ในร้านอาหารด้วยกัน จากภาพดังกล่าวเสกและกานต์มีใบหน้าที่สดใสไม่น้อยเลยทีเดียว พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นบอกว่า พี่เสือมาแล้ว ซึ่งหลังจากที่เพจเสกโลโซได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับเสกและกานต์กันอย่างมากมาย งานนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณของข่าวดี ที่ลูกชายจะกลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่หรือเปล่า คงต้องรอติดตามกันต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ